แม่ไม่เนาะ
สตรอเบอรี่จ้า
มากันเลยนะ
ตัวแรกนะชุดแรกอะค่ะ
เอาชื่อว่าสามคน
那咕噜家也没比多比的，我怎么的不？那个没得啊？
是没得洗的不？
那你在地上大姐姐的二十多，要一二十的喽。对呀，那你家
干嘛绕去？
妈，我们来了。
นี่โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบบาท
สามสิบบาท กี่วันสุก แล้วยัง คือ
สามวันสี่วันก็
อยู่ได้กี่วัน
สามวัน สามวันสี่วันห้าวันก็สุก
เหรอ ไม่ถ้าส่งไปมันจะเน่า
อืม
ถ้าถ้าส่งไปนี่ สี่วันเนี่ยสี่วันหรือห้าวัน
สี่วันเหรอ
ที่ผมกะจะเรียกเตี้ย
หมดแล้วเหรอมันมีแต่พันนี้เหรอทุกวันนี้
กะจะคุณเนี่ยหาที่
ถ้าหมดฤดูหนาวนี่มันก็ไม่ค่อยอันนั้น
เหรอ เดี๋ยวดูก่อน